ตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ว่า สูญกัป คือเป็นระยะ เวลาที่ว่างเปล่าจาก ศาสนาไม่มี อรรถมีธรรม คำว่าศีลว่าธรรมว่าบาปว่าบุญนี่ไม่ปรากฏในความรู้สึก ของประชาชนทั้งหลายเลย คงไม่มีความสนใจกันและไม่ทราบ ว่าศีลธรรม หรือบาปบุญคุณโทษเป็นประการใดบ้าง มันว่าเป็นระยะที่ร้อนมากที่สุด ไม่ได้หมายถึงดินฟ้าอากาศร้อนคือมันร้อนภายในจิตใจของสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยกิเลสซึ่งเป็นธรรมชาติที่ เผาลนคือเป็นธรรมชาติที่ร้อนอยู่แล้ว เมื่อเข้าไปสิงในสถานที่ใดจุดใดจุดนั้นต้องร้อนในหัวใจใดหัวใจนั้นต้องร้อน เพราะไม่มีน้ำดับคำว่าน้ำก็ได้แก่ศีลธรรมเป็นเครื่องดับความ รุ่มร้อนภายในคือกิเลส เนี่ยศาสนามีอยู่อย่างทุกวันนี้ถ้าไม่สนใจจะนำน้ำศีลธรรมเข้ามา ชะล้าง เข้ามาดับ ความรุ่มร้อนอันนี้ก็ไม่วาย ที่จะร้อนเช่นเดียวกับสูญญกัป คำว่าสูญญกัปในครั้งโน้นกับสูญญกัปของเราในระยะเวลาหรือของบุคคลเป็นบางคนนั้นมีอยู่เป็นประจำผู้ที่ไม่เคยสนใจกับศีลกับธรรมกับ คุณงามความดีอะไรเลยนั้นน่ะ นั่นแหละคือเป็นสูญญกัป ผู้ที่ไม่สนใจอย่างนั้นเราเราอย่าเข้าใจว่าเขามีเกียรติ เขามีคุณงามความดีเขาเป็นคนเฉลียวฉลาด เขาเป็นคนเป็นคนมีฐานะดี เขาเป็นมนุษย์ที่มีความสง่าราศีตรงกันข้ามกันไปหมด คือภายในจิตใจที่ไม่มีศีลธรรม เป็นเครื่องหล่อเลี้ยง และเป็นน้ำดับไฟแล้วจะให้ความร่มเย็นเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะกิเลสมันฝังลึกอยู่ภายในจิตใจนั่นเป็นประจำซึ่งไม่มีอะไรที่จะดับและไม่สนใจที่จะนำอะไรมาดับ แล้วจะหาความสุขความสบายมาจากที่ไหน โลกเรามองกันมองอย่างเผินๆคือมองตามความคาดความหมายตามความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ได้นำเหตุนำผลนำอรรถนำธรรมเข้าไป เทียบเคียงหรือจับ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนื่องจากว่าเราก็ไม่มี มันจึงไม่ทราบความจริงซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจด้วยกันทุกคนล้วนแล้วตั้งแต่ความจริง ธรรมท่านสอนอรรถสอนธรรมแก่สัตว์โลกนั้นท่านสอนความจริงท่านไม่ได้สอนความปลอมแต่จิตใจของเรามันชอบปลอมกับธรรมอยู่เสมอและเป็นข้าศึกต่อธรรมเป็นข้าศึกต่อตนเองอยู่เรื่อยๆเวลาจะประกอบศีลธรรมคุณงามความดีเข้าใส่จิตใส่ใจแล้วจะหาเรื่องหาราวก่ออุปสรรค ยุ่งเหยิงวุ่นวายให้ขัดข้องต่อการประกอบความดี มันกลายเป็นมารสังหารตนเองโดยไม่รู้สึกโดยที่เราก็คิดว่าเป็นทางออกของเราอย่างดี นี่ก็คือแง่ของ ไฟที่จะทำความรุ่มร้อนให้แก่เรา แง่หนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่าสูญญกัปอันเป็นเรื่องใหญ่นั้นจึงมาเป็นได้กับเรื่องย่อยๆในบรรดา เราทั้งหลายที่แม้จะนับถือพุทธศาสนาอยู่ก็ตาม ระยะใดที่ห่างเหินจากศีลจากธรรม จากการประกอบคุณงามความดีเฉพาะอย่างยิ่งคือการอบรมจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นระยะนั้นมันก็เป็นสูญญกัปได้ ระยะใดที่เป็นสูญญกัปภายในจิตใจระยะนั้นใจจะร้อน ใจความร้อนนั้นจะไม่เป็นสูญญกัป มันจะร้อนของมันเรื่อยๆคำว่าสูญญกัปคือว่างเปล่าจากเหตุจากผลจาก คำว่าอรรถว่าธรรมคำว่าบาปว่าบุญไม่ระลึกพอที่จะหาทางแก้ไขและส่งเสริมเลยท่านเรียกว่าสูญญกัปภายในจิตใจของสัตว์โลก แต่เมื่อสูญญกัป เข้าสู่จิตใจใดแม้จะมีศาสนาอยู่โดยที่ตนก็ ปฏิญาณตนว่านับถือศาสนาก็ตามแต่ขณะที่ไม่มีศาสนาไม่มีเหตุมีผลเป็นเครื่อง ยับยั้งชั่งตวงตนเองทดสอบตนเองว่าผิดหรือถูกประการใดมั้ง ประการใดบ้างนั้น ระยะนั้นเป็นความรุ่มร้อนของจิตไม่ใช่น้อยเหมือนกัน นี่เรียกว่าสูญญกัป นี่เราเทียบเข้ามา ให้ทราบถึงเรื่องสูญญกัป ตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้ พอเลยจากนั้นแล้วก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ เมื่อตรัสรู้แล้วก็ สั่งสอนธรรมแก่โลกโลกก็ เริ่มรู้ศีลรู้ธรรมแล้วกลับตัวเป็นคนดี และมีความร่มเย็นไปโดยลำดับเพราะอำนาจแห่งศีลธรรมเป็นน้ำสำหรับดับไฟกิเลสตัณหาอาสวะซึ่งเป็นความรุ่มร้อนโดยหลักธรรมชาติของมัน มันกล่าวไว้อย่างนั้น นี่เราย่นเข้ามา คือโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่ตัวของเรา ในวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งตั้งแต่วันเกิดมานี้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนกี่ชั่วโมง กี่นาที ระยะใดบ้าง ในช่วงที่เกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ซึ่งเป็นสุญญากาศภายในตัวของเรา และระยะใดบ้างที่มีศาสนาประจำใจ เฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่นั่งภาวนามันก็เป็นสุญญากาศได้อีกนั่งภาวนาพุทโธพุทโธเสียเดียวเผลอไปโดดลงนรกแล้ว ยุ่งกับเรื่องนั้นยุ่งกับเรื่องนี้วุ่นวายกับอารมณ์นั้นวุ่นวายกับอารมณ์นี้นั่นแหละ มันเป็นสุญญากาศแล้วโดยที่เราไม่รู้ ทั้งที่เรากันว่าเรานั่งภาวนาแล้วมันนั่งวนนั่งวุ่น นี่เป็นนั่งสุญญากาศ เพื่อให้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ และเพื่อให้ทันกับกลมายาของกิเลส กับความลุ่มหลงนี่ก็เป็นกิเลสประเภทหนึ่ง จึงต้องตั้งสติสตังตั้งท่าตั้งทางพินิจพิจารณามีเจตนา มุ่งต่อหน้าที่การงานของตนในขณะที่ทำอย่าให้ความพลั้งเผลอเหล่านั้นเข้ามา แบ่งสรรปันส่วนเอาไปกินแล้วเอาไปกินซะจนหมด นั่งทั้งเวลาไม่ปรากฏ เป็นผลอะไรขึ้นมาปล่อยให้แต่กิเลสให้แต่สูญญากลับเอาไปกินทั้งหมดเนี่ย ไม่มีอะไรเหลือ พอออกมาเฮ้ยนั่งภาวนาไม่ได้เรื่องเดี๋ยวราวอะไรเลยวันนี้ สิ่งที่ได้เรื่องไม่พูด และเรื่องอะไรได้เรื่องยุ่งเรื่องวุ่นวายนั่นสิ เรื่องไปตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่ไหนบ้างนั่นไม่พูด แล้วเราจะมาทวงเอาหนี้เอาสินจากอรรถจากธรรมเหมือนศาสนาเป็นหนี้สินของคน เราเป็นเจ้าหนี้ของศาสนาทวงอรรถทวงธรรมเป็นเจ้าหนี้ของอรรถของธรรมทวงเอากับท่านมันก็ไม่ได้สิ เพราะเราทำเหตุไม่ดีแก่ตัวเอง นั่งภาวนาตั้งนมนานไม่เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรหรอกวาสนาน้อยเรานี่ว่า อยู่เฉยดีกว่าหัวอีแล้วนะหลอกไปเรื่อยๆนะ แต่นั่งภาวนาอยู่นั้นมันยังเห็นได้เรื่อง สิ่งที่ต้องการมันมันไม่ได้เพราะอะไร เป็นเจตนาอันหนึ่งเพียงเท่านั้นที่ว่าต้องการจะทำภาวนาแต่เจตนาที่แฝงขึ้นมาและเพิ่มพูนขึ้นโดยลำดับลำดับ จนกระทั่งถึงฉุดลากจิตไปสู่ที่ไหนที่ไหนไม่รู้ไม่มีศีลไม่มีศีลมีธรรมอยู่ประจำขณะจิตนั้นๆเลยไปตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่ไหนไม่รู้นั่นเราไม่คิดเราไม่เอามาบวกมาลบ ไม่เอามา เทียบเคียงดู มาทดสอบดูพอทราบเหตุผลดีชั่วของของเราที่แสดงตัวไปเองทำขึ้นมาเอง เราจึงไม่ทราบ แล้วก็ไปทวงเอาหนี้เอาสินจาก อรรถจากธรรมว่าทำแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดความสุขความสบายไม่เกิดความสงบ ก็เราไม่หาความสงบหาแต่ความวุ่นผลมันก็ได้แต่ความทุกข์ความวุ่นนะเนี่ย เพื่อ ความจริงตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้โดยถูกต้อง ท่านไม่สอนของปลอม อันใดที่มีอยู่ภายในจิตใจของเรา ท่านสอนให้เข้าใจให้รู้ ดังที่กล่าวมาเหล่านี้มีอยู่กับจิตใจของทุกคนที่เรียกว่าสูญญากาศสูญญากาศนะ ว่างเปล่าจาก อรรถจากธรรมทั้งๆที่นั่งภาวนาอยู่ จิตเผลอไปไหนปล่อยไปเรื่อยๆอย่าว่านั่งภาวนา ผลมันก็ไม่ปรากฏ ถ้าหากมีสติสตังกำหนดดูอยู่นั้นสมมติว่ากำหนดลมหายใจ ตั้งหน้าตั้งตาจะให้รู้เฉพาะลมหายใจไม่ยุ่งกับอะไรความอยากมันเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ปรุงมันอยากอยู่ตลอดเวลาให้ทราบว่าความอยากนี้เป็นภัยต่อความสงบ เพราะมันจะผลักดันจิตใจให้คิดปรุงในเรื่องต่างๆตามนิสัยที่เคยเป็นมาพยายามให้เห็นภายในจุดนี้แล้วบังคับไว้ไม่ให้มันคิด ในแง่ที่เราไม่ต้องการจะคิดเราต้องการจะรู้ในสิ่งใดให้กำหนดจิตใจไว้ด้วยดีเพื่อรู้สิ่งนั้นเช่นรู้อานาปานสติคือลมหายใจเข้าออกเข้าออกก็ให้รู้อยู่ด้วยสติ นี่เราเราทดลองดูพระพุทธเจ้าจะหลอกคนโกหกคนจริงเหรือ หากว่าเป็นนักโกหกคนทำไมพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ด้วยธรรมของจริงถ้าไม่ทำจริงจะรู้ธรรมของจริงได้อย่างไร เมื่อรู้ธรรมของจริงแล้วจะมาโกหกโลกได้อย่างไรมันเข้ากันไม่ได้เหตุผลไม่มี ท่านทำจริงรู้จริงเห็นจริงสอนจริงแต่ผู้ที่ปลอมก็คือเราผู้รับโอวาทจากท่านมา แต่มาขยี้ขยำแหลกเหลวไปหมดทั้งๆที่เราว่าเรานับถือศาสนาเชื่อเชื่อศาสนาแต่เรา ทำลายศาสนาซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและทำลายตัวของเราโดยไม่รู้สึกตัวเพราะ ความเผลอความไม่รอบคอบในตัวของเรานั่นแหละเป็นข้าศึกต่อเรา ดังนั้นเพื่อให้ได้ผล เท่าที่ควร หรือให้ได้ผลยิ่งยิ่งขึ้นไป จึงควรคำนึงถึงเหตุที่ตนทำ คอยจดจ้องมองดูจุดที่ทำอย่าให้เผลอ ถึงจะกำหนดพุทโธก็ให้เป็นพุทโธจริงๆให้รู้อยู่กับพุทโธเท่านั้นเราไม่ต้องการสวรรค์วิมานที่ไหนแหละ นอกจากคำว่าพุทโธให้กลมกลืนกับความรู้มีสติ กำกับงานอยู่เท่านั้นเราจะเห็นความสงบที่ได้เคยได้ยินแต่ชื่อ ก็จะมาปรากฏที่ตัวของเรา ความความเย็นความสบาย ความเป็นสุขที่เกิดขึ้นเพราะจิตใจสงบก็จะเห็นภายในตัวของเรา นี่เราจะเป็นผู้รู้เราจะเป็นผู้เห็นเราจะเป็นผู้รับผลอันนี้เพราะเราเป็นผู้ทำเอง ด้วยเจตนาที่ถูกต้องตามหลักธรรมจะไม่เป็นอย่างอื่นศาสนาเคยสอนโลกมาอย่างนี้ ถ้าผู้ปฏิบัติอย่างที่ว่าตามหลักธรรมที่ท่านสอนนี้แล้วจะไม่เป็นอื่น ต้องอย่างเข้าถึงความสงบเป็นอย่างน้อย แล้วจะสงบขึ้นไปเรื่อยๆโทษที่เคย กลุ่มรุมภายในจิตใจก็จะเห็นกัน รู้กันเพราะอยู่กับใจ คุณค่าที่เกิดขึ้นจากใจเพราะการชำระการฝึกการทรมาน ปราบปรามกิเลสออกได้มากน้อยก็จะปรากฏที่ภายในใจของเราเองเราจะเป็นผู้เห็นเองรู้เองโดยไม่ต้องฟังข่าวของใครทั้งนั้น เราเป็นตัวจริงเราเป็นตัวข่าวเราเป็นตัวรู้เราเป็นผู้รับทราบเราเป็นผู้เสวยผลเกิดขึ้นจากการกระทำของเรา เราจะทราบด้วยกัน เรื่องภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นงานที่อัศจรรย์มากมายก่ายกองในผลที่เกิดขึ้นจากงานนี้ พระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ลือโลกลือสงสารก็เพราะการกระทำภาวนา ทรงกำหนดอานาปานสติ ตามหลักท่านกล่าวไว้อย่างนี้ แต่ก่อนเขา อดพระกยาหารโดยมุ่งหวังความตรัสรู้จากการอดพระกยาหารเท่านั้น ไม่เสวย คือไม่ได้พิจารณาทางใจซึ่งเป็นความถูกต้องประกอบกันเลย จึงไม่มีทางสำเร็จได้ เมื่อย้อนพระทัย หวนกลับไปถึงเรื่องตั้งแต่คราวทรงพระเยาว์อยู่โน้นว่าได้เจริญอานาปานสติจิตใจมีความสงบจึงได้ นำเรื่องนั้นเข้ามา พิจารณา อานาปานสติ พอจิตมีความสงบ สงบโดยละเอียดละออลงไปโดยลำดับ ก็ทรงมีทางที่จะพิจารณาไตร่ตรองโดยทางสติปัญญายกปฏิจจสมุปบาทขึ้นมา อวิชชาปัจจยาสังขาราเป็นต้น เพราะมีอยู่ในพระกายมีอยู่ในพระจิตนั้นด้วยกัน ก็ทรงไตร่ตรองตามเหตุตามผลตามความสัตย์ความจริงที่มีอยู่ด้วยพระปัญญา ปรีชาสามารถ ทรงฉลาดรู้ขึ้นมา ในปัจฉิมยาม เรื่องอวิชชาปัจจยาที่ จูงมนุษย์จูงสัตว์ทั้งหลายให้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏวนเหมือนกับคนหูหนวกสัตว์หูหนวกตาบอดมาตั้งกับตั้งการพระองค์ได้สลัดปัดทิ้งหมด ความบอดความเถื่อนเหล่านี้ ปรากฏ ในพระทัยว่าอาสวัคยญาณ ได้สิ้นแล้วจากอาสวะเครื่องมืดมนอนธการทั้งหลายนั่น นอกจากนั้นยังจิตุปาทญาณอีก รู้ความเกิดความดับของสัตว์ของพระองค์ ญาณไหนๆก็ทรงทราบไปหมดโดยตลอดทั่วถึง นั่นท่านทำ ท่านทำจริงของท่านอย่างนั้น แล้วก็นำสิ่งที่ทรงทำแล้วทรงเห็นแล้วทั้งเหตุทั้งผลนั่นเอง มาสั่งสอนโลก จึงเป็นความถูกต้องแม่นยำไม่มี โอวาทของใครๆหรือคำสอนใครที่จะถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า เอกนามจริงก็คือ พระโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีสอง และพยานความอย่างทราบ ในเหตุการณ์ต่างๆไม่มีสอง ทรงรู้ทรงเห็นทรงรับสั่งออกมาอย่างไรต้องเป็นเป็นไปตามความจริงนั้นโดยไม่เป็นอย่างอื่นได้เลยนี่นี่เอกนามจริงแปลว่าหนึ่งไม่มีสอง แล้วพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ขึ้นมาแต่ละองค์แต่ละพระองค์พระองค์นั้นไม่ ไม่มาตรัสรู้ซ้ำกัน มีแต่พระองค์เดียวเท่านั้นแต่ละครั้งละครั้ง มีอันหนึ่งเรียกว่าเอกนามจริง มีพระพุทธเจ้าครั้งละพระองค์เท่านั้นนี่ หาที่ย่นเข้ามาหาเรา ที่กล่าวมาทางนี้เป็นได้ทั้งเราทั้งพระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงว่ากว้างแคบต่างกันสำหรับหลักฐานแห่งความจริงนั่นเหมือนกัน จิตุปาตญาณ ความรู้ความเกิดความดับ รู้ที่ไหนถ้าไม่รู้สังขารที่เกิดขึ้นดับไปทั้งดีทั้งชั่วอยู่ภายในจิตใจนี้เอาตรงนี้ นี่คือปัญญาที่จะทราบ ตัวนี้แหละตัวที่ ปรุงแต่งนี้เองตัวที่จะไป หยิบนั่นหยิบนี่คว้านั่นคว้านี่ปรุงแต่งเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องกิเลสตัณหาอาสวะก็คือตัวนี้นี่ ปัญญาพิจารณาเช่นนี้ อาสวะหมายถึงกิเลส รู้ทันที่ตรงไหนมันก็ดับไปดับไปของมันตรงนั้น จนกลายเป็นอาสวัคยญาณความรู้แจ้งในความสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายโดยสิ้นเชิง หรือตลอดทั่วถึงแน่ ว่าไง เราอยู่ในกัปไหนเวลานี้เราต้องทดสอบเรา ภัทรกัปหรือเป็นสูญญกัป ภัทรกัปก็ว่ากัปที่เจริญ เจริญในการประกอบความภาคเพียร ในความมีสาระภายในตัวเองในวันหนึ่งหนึ่งสร้างสาระ ทำขึ้นภายในจิตใจ เป็นภัทรกัป เป็นขณะเป็นเวลาเป็นการที่เจริญรุ่งเรืองอยู่ทุกระยะ นั่งสมาธิภาวนาก็เป็นสมาธิภาวนา ไม่เป็นหัวตอโดยไม่มีสติสตังทั้งๆที่ไม่หลับแต่มันก็หลับอยู่ด้วยความไม่มีสติ คิดฟุ้งซ่านวุ่นวายฝันดิบไปเรื่อยๆฝันดิบฝันสดไปเรื่อยๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อไปถึงลูกถึงหลานถึงบ้านถึงเรือนถึงกิจการหน้าที่อะไร เมืองนอกเมืองนาที่ไหนไปหมดเอออดีตอนาคตยุ่งไปหมดนั่น นี่เป็นอะไรที่ดู ถ้ามันมีสติมันเป็นอย่างนั้น ถ้ามีสติแล้วมันจะไม่ไป เราบังคับ เวลานี้เราต้องการที่จะทำหน้าที่นี้อย่างเดียวให้เป็นภัทรกัปนะ ให้เป็นสูญญกัปนั่นเป็นสูญญกัปนะที่กล่าวไปแล้วนั้น นั้น นำไฟมาเผาเจ้าของเป็นสูญญกัปไม่มีศาสนาแฝงเลยขณะนั้นคือไม่มีสติสตังไม่มีปัญญาตาม รักษา เลย ปล่อยตั้งแต่กิเลส ให้กิเลสฉุดลากจิตไป โดยเจ้าของไม่รู้สึกกว่าจะรู้สึกเขาปล่อยแล้วถึงรู้ตัว เวลาเขาฉุดเขาลากไปฝันสดไปกับเขา เขาปล่อยแล้วถึงจะมารู้ตัวกูตายมันคิดไปอะไรเรื่องราวอะไรก็ยังดีอยู่ที่ว่ากูตายมันคิดไปอะไร ไอ้ที่ไม่ทราบเลยที่พอวกกลับขึ้นมานี่มันยังไงว่านั่งสมาธิภาวนาตั้งเป็นเวลาตั้งหลายนาทีหรือเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่เห็นได้เรื่องอะไร มันนั่งอะไร ในเรื่องนี้ นอนถ้าดีกว่าล้มไปเลยมันมันจะไปดีกว่าถ้านอกจากมันดีหมอนตอนนั้น อืม จะดีกว่าก็ไปดีที่หมอนเนี่ย มันไม่เกิดผลเกิดประโยชน์ใครๆก็นอนได้นอนอย่างนั้นถ้าดีกว่ามันพ้นทุกข์ไปกันด้วยกันทั้งนั้นล่ะแต่มันดีกว่า ภาวนา หมอนดีกว่าภาวนา มันก็พ้นทุกข์ไปได้หมดแต่นี้มันไม่ดีกว่า มันเป็นเรื่องกิเลสหลอกเรากล่อมเราให้หลับ ว่าเป็นของดีกว่าคือดีกว่าภาวนาเนี่ย กิเลสมันต้องแทรกทำเสมอ พวกนี้พวกก่อกวนพวกยุแย่พวกทำลาย หาทำลายอยู่ทุกแง่ทุกมุมทุกการทุกเวลาทุกอิริยาบถก็คือเรื่องของกิเลสนะ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้แก้ให้ปราบ กิเลสพวกแทรกซึมมันอยู่ภายในจิตใจ ด้วยสติปัญญา มีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลังความอดความทนให้พยายาม เราทำหน้าที่การงานอันเป็นสาระประโยชน์สำคัญเพื่อเรา ให้เป็นภัทภัทกัปภัทบุคคล ขึ้นภายในจิตใจจึงต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียร งานทุกด้านที่เป็นผลเป็นประโยชน์เราจะ สร้างอุปสรรคมากีดขวางไม่ให้ทำงานนั้นๆ จิตถ้าสงบมันก็สบาย ทำไมสงบ ไม่ว่าแต่การไหนจนกระทั่งวันตายก็หาความสบายไม่ได้ เพราะจิตวุ่นอยู่จิตจะหาความสบายที่ไหน ทำความเข้าใจไว้ว่าสูญกัปอยู่ที่นี่ ภัทรกัปก็อยู่ในผู้มีความเพียรมีสติมีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตัว สูญกัปก็คือปล่อยตามเรื่องตามราวตามอารมณ์ตามบุญตามกรรมไม่ทราบบุญที่ไหนกรรมที่ไหนปล่อยเรื่อยไป ความปล่อยเรื่อยไปนั่นก็คือความผูกมัดตนเองโดยไม่รู้สึก แล้วจนกรอบจนมุมเจอแต่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาความทุกข์ใครปรารถนาเราในโลกนี้แต่ทำไมเจอกันทั่วโลกดินแดน นี่ก็เพราะเรื่องปล่อยตามบุญตามกรรมนั่นเอง เพราะมันไม่มีเหตุผลการปล่อยอย่างนั้น ถ้าปล่อยกิเลสวางกิเลสด้วยสติปัญญานั้นมีเหตุมีผล พระพุทธเจ้าท่านปล่อยอย่างนั้น รู้เหตุรู้ผลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยไปตามลำดับลำดาปล่อยโดยลำดับจนกระทั่งปล่อยโดยสิ้นเชิงสุดท้ายก็คือว่าปล่อยกิเลสหมด เหลือแต่พระทัยที่บริสุทธิ์นี่ พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อย พวกเรามีแต่เที่ยวยึดเที่ยวถือเที่ยวแบกเที่ยวหามหนักเท่าไรก็อย่างมากก็บ่นเอา แล้วก็ไม่วายที่จะแบกจะหามหามาเพิ่มเติมเรื่อยๆไม่ว่า หนุ่มว่าน้อยเฒ่าแก่ชรา เป็นตัวขยันที่สุดก็คือการแบกการหามอารมณ์ความคิดความปรุงต่างๆไม่ได้คิดถึงคำไม่คิดคำนึงถึงวัย ถึงปีถึงเดือนถึงอายุสังขารเจ้าของเลย ขยันที่สุดก็คือเรื่องแบกเรื่องหามกองทุกข์แบกสัญญาอารมณ์ การพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้เราระลึกตัวของเราให้เรารู้ ว่าเราเคยเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วยังจะฝืนให้เป็นอย่างนี้อยู่เหรอ ผลที่เป็นมาเพราะการ ทำอย่างนี้เป็นอย่างไรเราก็ทราบตัวของเราเองแล้วเวลานี้เราจะแก้ไขตัวของเราอย่างไรถึงจะให้เบาบางลงไปบ้าง พอได้มีความผ่อนคลายภายในจิตใจได้รับความสะดวกกายสบายใจ อย่างที่เราท่านทั้งหลายได้อุตส่าห์มานี้ก่อนนะว่า เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นเจตนาที่ ดีที่สุด ที่มาบำเพ็ญ นี่ที่ว่ามาหาสาระคุณสาระประโยชน์ นั่นจึงกรุณาบำเพ็ญ จิตตภาวนา ให้เหมาะสมกับการเวลาที่มา นั่งสมาธิภาวนาดูตัวของเรา ตัวของเราเป็นยังไงถึงต้องดู ถ้าเป็นคนไข้ก็ต้องหมอเป็นผู้ตรวจผู้รักษา แล้วจิตมันเป็นโรคเป็นโรคอะไรใครจะเป็นหมอเป็นผู้ตรวจผู้รักษาเนี่ย นี่สำคัญ โรคของจิตคือเรื่องของกิเลส ยาก็คือธรรม หมอก็ได้แก่ครูแก่อาจารย์และตำรับตำราท่านสอนเอาไว้นำมาประพฤติปฏิบัติกำจัด โรค เชื้อโรคอันสำคัญที่มันฝังอยู่ภายในจิตใจนี้ อย่างตรงมิด ถอดถอนด้วยความภาคเพียรอย่าลดละถอยหลัง ความหวังที่ปรารถนาด้วยกันนั้นจะพึงสำเร็จไปโดยลำดับลำดับ เพราะอย่างยิ่งคือการพิจารณาเรื่องธาตุเรื่องขันธ์เรื่องความเป็นความตายในสกลกายของเรานี้ เป็นสิ่งสำคัญมากยิ่งกว่าเราจะไปคิดถึงเรื่องอื่น เรื่องความตายติดแน่จากกับตัวของเราทุกคน ความเจ็บความทุกข์ความลำบากในร่างกายและจิตใจก็ติดแน่อยู่กับกายกับใจของเรา เราไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางนอนอยู่มันก็ทับเราอยู่นั่นแหละ นั่งอยู่ก็ทับอยู่ อิริยาบถทั้งสี่มีแต่เรื่อง ความแก่ความเจ็บความตายมีทับเราอยู่ทั้งนั้นความทุกข์ความลำบากทับเราอยู่ทั้งนั้นเราจะหาอุบายวิธีไหน เพื่อจะให้รู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ในสิ่งที่ควรจะรู้เท่าทัน และเพื่อจะถอดถอนสิ่งที่ควรถอดถอนด้วยอุบายวิธีใดบ้าง นี่เรียกว่า เรียนตัวของเราให้รู้เรื่องตัวของเราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรามีอะไรบ้าง ให้รู้ให้เข้าใจสมกับศาสนาซึ่งออกมาจากท่านผู้ฉลาดแหลมคม มาสอนเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทเพื่อความฉลาดแหลมคมให้ทันกลมายาแห่งความโง่ของตนที่มีอยู่ภายในตน ความโง่ก็คือกิเลสท่านเรียกว่าความโง่ แต่ว่าเราว่ากิเลสมันโง่นะความจริงกิเลสมันฉลาดที่สุด ฮะ ที่เราถูกกล่อมมาเรื่อยๆมีแต่ความฉลาดแหลมคมของกิเลสทั้งนั้น เราจะว่า กิเลสมันโง่ได้ไง นะ ผู้ที่เชื่อกิเลสนั่นแหละคือผู้โง่ ว่าอย่างนี้ถูกต้องดีแล้วใครละเชื่อกิเลสโดยลำดับลำดาแล้วมีใครบ้างก็พวกเราพวกสัตว์โลกนี้เองเป็นผู้โง่เพราะเชื่อกิเลส กล่อมเมื่อไรก็หลับเมื่อนั้นเคลิ้มเมื่อนั้นหลับไปเมื่อนั้น ไม่เคยตื่นเนื้อตื่นตัวไม่เคยเห็นภัยแห่งความ กล่องของมัน ก็คือพวกเรา นี้พระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านเป็นผู้รู้สึกพระองค์ และรู้สึกตัว และนำธรรมเข้าไปรื้อถอนตนออก จากไฟทั้งหลายเหล่านี้เสียได้แล้วนำธรรมเหล่านั้นมาสั่งสอนพวกเราประกาศทั้งคุณทั้งโทษประกาศทั้งทั้งโทษทั้งคุณก็คือโทษได้แก่กิเลสอาสวะได้แก่ความลุ่มหลง ตามกิเลสตัณหาอาสวะ คุณก็คือได้แก่สติปัญญาศรัทธาความเพียรที่จะ รื้อถอนสิ่งเหล่านี้ออกจาก จิตใจของตนให้กลายเป็นผู้ฉลาดแหลมคมขึ้นมา หลุดพ้นออกจากแอก ที่มันกดถ่วงหรือกดอยู่บนคอไล่จากหัวใจของเรานี้ โดยลำดับลำดับจนกลายเป็นอิสระขึ้นมาได้ ดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน มีหมดพระพุทธเจ้าท่านหมด หมดสิ่งกดถ่วงทั้งหลายอะไรกดถ่วงฮะ ยึดอะไรหลงอะไรอันนั้นแหละกดถ่วงความยึดความถือตัว ของตัวเองนั่นแหละมันมากดถ่วงตัวเอง ไปยึดภูเขาทั้งลูกภูเขาไม่ได้มากดถ่วงเราแต่ความยึดนั้นภูเขาทั้งลูกนั่นแหละมันมากดถ่วงเรานี่ อ้าวยึดอะไรหลงอะไร ความยึดความหลงอันนั้นแหละมันมากดมาถ่วงมาบีบบังคับจิตใจของเราสิ่งนั้น ที่เราไปยึดไปถือนั้นมันไม่ได้มา เช่นเงินทองเข้าของตึกรามบ้านช่องที่ไร่ที่นาที่ไหนก็ตามมันก็อยู่ตามเรื่องของมัน มันไม่ถือว่ามันเป็นข้าศึกหรือเป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้ใด แต่ผู้ที่ไปหลงไปยึดไปถือสิ่งเหล่านั้นน่ะ นั่นแหละ นั่นกลับมาทับตัวเอง จึงต้องแก้ตัวนี้ ด้วยสติด้วยปัญญาของเรา การภาวนาก็เพื่อให้รู้เรื่องความคะนองของใจที่คิดไม่เข้าเรื่องเข้าราวเหล่านี้เนี่ย สั่งสมทุกข์ให้แก่ตนเองมากเท่าไรยังไม่เคยเห็นโทษของมัน เมื่อได้เรียนทางด้านภาวนาแล้วเริ่มจะทราบไปโดยลำดับลำดับ เริ่มเข้ามาถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์อันเป็นสมบัติสำคัญของเราได้แก่ร่างกายอ่าเริ่มเข้ามาตรงนี้ ร่างกายทุกส่วนนี้มันก็จะต้องสลาย ภายในวันหนึ่งทุกวันนี้มันก็เริ่มของมันอยู่แล้วตลอดมา เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันธ์แต่ละชิ้นละอันนี้มันทำความทุกข์ร้อนให้แก่เรามากน้อยเพียงไร ถ้ามันออกอย่างเปิดเผยก็ทราบชัดว่านี่มันเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้เจ็บเจ็บท้องปวดหัวเป็นต้นถ้าไม่แสดงอย่างเปิดเผยก็เป็นอยู่ลับๆเราไม่ทราบ เรื่องธาตุเรื่องขันธ์เป็นอย่างนี้ เวทนากับความทุกข์ คือทุกขเวทนา ดียึดอยู่ทั้งนั้นแหละยืนเดินนั่งนอนมันก็บีบบังคับอยู่นั้น พิจารณาตรงนี้ให้รู้ตรงนี้ รู้นี้แล้วถึงอันนี้จะอยู่กับเราก็ตามก็ไม่กดถ่วงเราได้เพราะความยึดของเราไม่มี เนื่องจากเรารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงที่เช่นเดียวกับสภาวธรรมทั้งหลาย ใจก็สบายอยู่ในท่ามกลางแห่ง ธาตุแห่งขันธ์ก็ไม่หลงธาตุขันธ์ธาตุขันธ์ก็ไม่ มาทับถมเราได้เราก็เป็นอิสระอยู่ภายในจิตใจนี่ชื่อว่าผู้ฉลาด ครองขันธ์ผู้ฉลาดรักษาขันธ์ขันธ์ไม่ได้ ไม่สามารถจะมาเป็นภัยต่อเราได้เพราะเรามีปัญญามีความเฉลียวฉลาดทันกับมัน นี่ท่านนักปราชญ์ท่านว่านี่คือความฉลาด ฉลาดแก้ตัว ให้รอดพ้นไปได้นั่นแหละ เป็นความฉลาด ของนักปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ความฉลาดนอกนั้นพาให้เจ้าของจมใช่มากนี่ พระพุทธเจ้าจึงไม่ชมเชยว่านั่นเป็นความฉลาดอย่างแท้จริง ความฉลาดใดที่เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญแก่ตนและส่วนรวมนั่นแหละคือเป็นความฉลาดแท้ แต่เพราะอย่างยิ่งความฉลาด เอาตัวรอดนี่เป็นสำคัญ ตัวรอดได้ก่อนแล้วก็นำผู้อื่นให้รอดพ้นไปได้โดยลำดับลำดับ นี่ชื่อว่าความฉลาด การแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรขอยุติเพียงเท่านี้